โอเคใครที่เป็นแฟนคลับน้องเติมฝันนะครับไปติดตามเขาได้เลยนะชื่อเติมฝันสตูดิโอหนังสั้นภาษาไทยนะครับนี่ผมจะให้ดูช่องเห็นไหม
ยังไม่ได้ลงคลิปเลยผู้ติดตามสองคนแล้ว
ไม่ได้ตามสามคนแล้วอ่ะโอ้ย
ไหน
เห็นไหมเร็วไหมแล้วก็
Oh no
ดูโปรไฟล์ที่ผมเพิ่งถ่ายให้น้องเขาเมื่อกี้นี้นี่นี่ นี่เป็นไง น่ารักไหม
ไหนอะยัง
สวยไหม
เจ้าตัวแกยังไม่เห็นเลย
อ่าผมจะบอกว่าเทคนิคการถ่ายรูปนะ คือถ้าเกิดว่าเราจะถ่ายรูปเนี่ยเราจะบอกให้เขายิ้มบางทีมันไม่ได้ดั่งใจไงแล้วก็ยิ้มออกมามันไม่เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นวิธีถ่ายรูปต้องถ่ายตอนที่เขาเผลอทำยังไงก็ได้ให้เด็กนี่หัวเราะแล้วเราก็ จังหวะที่เขาหัวเราะแหละถ่ายตอนนั้นเลยถ่ายแจ๊ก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 สามสี่รูปแล้วไปเลือกเอา นะแล้วก็ภาพนี้ผมรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากนะครับ เห็นไหม โอเคฝากไว้ที่นี้นะครับใครๆชอบน้องเขาชอบในผลงานของอน้องเติมฝันนะครับไปตามได้เลยนะชื่อเติมฝันสตูดิโอ หนังสั้นนะครับ <laughs> หลงเลยภาษาไทยนะครับไปละบ๊ายบายครับสามสองเย็บ ไม่เหมือนเดี๋ยวพี่จับกล้องเองดีกว่าอ่ะ ทำไมต้องเดินหลังคอมอ่ะเอาใหม่ยืดอกขึ้นเออ เอออย่างนั้นแหละ ถูกต้องเยิ้มทีนี้ มองที่รูนี้ อ่านี่นะครับนี่คือ รูปโปรไฟล์ที่ผมถ่ายให้รอบแรกนะครับนี่เห็นไหม นี่ รอบแรกที่ถ่ายให้ เห็นไหม นี่คือน้องเติมฝันสตูดิโอหนังสั้นนะครับภาษาไทย และผมจะถ่ายให้ใหม่นะครับรอบนี้จะให้มัดผมการเล่นกีฬาพวกนี้นะเราต้องมัดผมอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าไม่มัดผมให้เรียบร้อยเวลาเราต่อสู้ ผมมันก็จะบังตาทำให้เรามองไม่ค่อยชัดนะเราอาจจะถูกคู่ต่อสู้นะครับคู่ต่อสู้นะครับ ดีดจมูกได้นะโอเค
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเตะก้านคอ
เตะก้านคอ <laughs> โอเคนี่นะครับช่องน้องเติมฝันนะนะใครอยากตามก็เข้าไปตามได้นะครับ ใครที่เป็นแฟนก็แนะนำเลยไปตามเลยนะ